ออกเดินทางสู่หมู่บ้านไร้แผ่นดิน ดินแดนเล็กๆกลางทะเลที่วันนี้ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางสุดฮิต ที่เราจะไปสัมผัสด้วยตาตัวเอง คืนนี้พิเศษสุด เพราะเราจะเข้าพักที่มุมทะเลจันท์โฮมสเตย์ที่พักสุดชิลพร้อมอาหาร3มื้อแบบจัดเต็ม แถมยังจะได้ชมฝูงเหยี่ยวแดงบินโฉบอย่างใกล้ชิดที่สำคัญที่นี่ยังตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่นอันเป็นเอกลักษณ์ แตกต่างจากโฮมสเตย์อื่นๆในละแวกนี้ เตรียมเก็บกระเป๋าให้พร้อมแล้ว ออกไปผจญภัยในหมู่บ้านกลางทะเลแห่งนี้กันเลย
นี่ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเมืองจันทร์แล้ว กำลังจะไปที่
อำเภอขลุงอำเภอขลุงต้องบอกงี้
ขลุงใช่ใช่อยู่ที่ขลุง
ไม่ใช่เมืองไม่ใช่อำเภอเมือง
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
อำเภอขลุง เพื่อจะไป โฮมสเตย์
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือที่ท่า อะไรที่ยอดวะยอดฝากรถนี่ไงที่เขามาถ่ายรูปกันอะไรพวกนี้ป่ะ
ซ้ายนี่นี่นี่
สายนี่แหละเลี้ยวเข้าไปเลย
เนี่ย ขลุง
ขลุงขลุงขลุง
เพื่อไปหมู่บ้านไร้แผ่นดิน
เราจะไปหมู่บ้านไร้แผ่นดินกันนะครับโอ้โหบ้านเมืองเก่าๆ
เมืองท่าเมือง
นี่เฮ้ยเราไปสุดแม่น้ำพอดีเนี่ย
เออสุดทะเลเลยเออ
เฮ้ยตรงนี้สวยอะเหมือนแบบเป็น ได้เข้าไปในเมืองเก่าอะ หมู่บ้านบ้านเมืองยังเป็นบ้านเมืองเก่าๆอยู่เลยนี่ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันโอ้
พี่ตี
มีแบบนี้ด้วยอะ
ตอนกลับ
เฮ้ยขากลับเราแวะได้นะ
นะ
อีก5 นาทีถึง
เยอะ
เฮ้ย1 นาทีถึงแล้วเนี่ย
เบี่ยงซ้ายไง
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เขาเรียกนี่ไงนี่ไงเขามาแล้วนี่เขามานี่แล้ว
นี่
ของวิภาพร
วิภาพรครับ
ค่ะเดี๋ยวลูกค้าวนอ้อมหลังบ้านจอดแถวสองเลยนะคะ
โอเคได้ครับ
โอเค โอเคก็ถ้าเป็นคุณคุณก็ต้องจอดช่องกว้างสุดคุณอย่าลืมเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นไง
อะพวงมาลัยเราดี
พวงมาลัย
มันขึ้นเหรอ
น่าจะรอ
ใช่ใช่ของที่วิภาพร
ใช่ค่ะ
ประมาณ 11 โมงครึ่ง
อ๋อร
อาจจะ late นิดนึง
อลูกค้า
รอกรุ๊ปอื่นใช่
อ๋อมีเยอะไหมคะกลุ่มนี้
ไม่เยอะครับวันนี้20 คนเอง
อ๋อ
สบายแล้วครับ
ไม่เยอะ ไม่เยอะเหรอคะเนี่ย
โอ้ สงกรานต์ช่วงสงกรานต์4-5
ปกติ
วันวันละ100 กว่าคน
โอ
เอาเหรอโอ้โห
้
ประมาณตอน ก็เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวจะลงเรือลำบาก
ไป
ถือของพลังใจ
เราลงท้ายก็ได้พี่ตี
นั่งแถวละ2 คนใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะครับ
เอาติดกับทะเลดาวเลยอะ
บอก10 โมง
มุมทะเล
มาไม่มาเที่ยงเงี้ย ใหญ่
โอ้
เขาบอกว่ามุมแล้วมุมญี่ปุ่น นี่ไงแพเรามีราคาเอง
ไง
เนี่ยแพที่อยู่ คุณลนยังไงไม่รู้
เออหล่นหล่นลกลกไงไม่รู้ ตลอดอะ หล่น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 ลกลกตลอดอะ
ไม่รู้ว่าเรือกูเรียงกูเสียวหมด
มา
มือถือแล้วอ่ะ
เออ ถึงแล้วมุมทะเลจันท์โฮมสเตย์ อย่างเงี้ย โอ้โห นึกว่ามาญี่ปุ่น
อย่าเป็น
<laughs> นึกว่ามาญี่ปุ่น โอ้โห อย่างก็มาญี่ปุ่นเฮีย โอ้ นี่ ญี่ปุ่นชัดๆมีต้นไผ่ มีสะพานแบบญี่ปุ่น มีต้นซากุระด้วยเป็นไงล่ะ อ๋อ นี่ มีสะพานแบบญี่ปุ่นด้วย โอ้ แล้วนี่ดูสไตล์ร้าน สไตล์มุมอาหารครับ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลย นี่ โอ้ ฮะ <laughs> นี่มันญี่ปุ่นชัดๆนะเนี่ย อืม โอ้โห ฮะญี่ปุ่น ญี่ปุ่นญี่ปุ่นว่ะ เออโอ้โห ดูดิ โอ้
เยี่ยมมาก
ไอพลนอนไปเลยฝั่งหนึ่งคนเดียว
มันแน่นอนอยู่แล้วผม
<laughs> ดิ้นให้เต็มที่เลยใช่ไหม โอ้โหดู นี่บรรยากาศมันแบบอารมณ์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยดู มีปลาคาร์ฟด้วยเป็นไงนะ นี่ปลาคาร์ฟ อืม เดี๋ยว ขอเดินสำรวจสักหน่อย โอ้โห อ๋อ นี่ห้องน้ำ นี่ เป็นห้องน้ำ รวมนะครับ ห้องน้ำรวม บ้านพักที่นี่สไตล์ญี่ปุ่นเลยอะ ดูดิ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหมดเลยอะ ดูดิ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวขอดูห้องน้ำหน่อยสิ ห้องน้ำมันจะต้อง ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น โอ้โห ญี่ปุ่นป่ะวะแบบนี้
ถ้าญี่ปุ่นมันจะยิ่งกว่านี้นะพี่
<laughs> โอ้โห ห้องน้ำโอเคอยู่นะเนี่ย โอ้โห โอเคอยู่ อาหาร3มื้อนะครับสำหรับทริปนี้
เอาง่ายๆยังไม่ทันเยอะยังไม่ทันย่อยเลย
โอ้โห แต่ตรงนี้หน่อยดิ จะได้เข้ากล้อง พอละไม่ต้องจะไปเยอะ เห็นไหมหน้าเข้ากล้องแล้ว
เกตปลาครับ
โอ้โหโชว์ปลาอุ้ย
ตอนนี้เพิ่มอะไรไหมคะ
ตัวนี้มี3คนกินไม่หมด
ตอนนี้มี3คนต้องสู้เขานะ
กินไม่หมดกินไม่หมดแน่
บ่าย 3:15 รบกวนลูกค้าทุกท่านพร้อมกันที่แพด้านล่างนะคะ
มีทะเลแหวกไหมครับ
ทะเลแหวกไหม วันนี้แหวกไหมคะ
แหวกไหม50 50อ๋อ ใช่ครับไปพร้อมกันหมดเลยตอนนี้ 3:15 ครับ เตรียมตัวที่จะไป ดูเหยี่ยว นี่ อันนี้คือแพข้างๆครับเริ่มออกกันแล้วแพเราก็เตรียมตัวที่จะออกแล้วเหมือนกัน
เสียงนัดหมายจากโฮมสเตย์ดังขึ้น เมื่อเข็มนาฬิกาชี้ที่ 3 โมงครึ่ง เป็นสัญญาณของการรวมตัวนักพริมน้ำเพื่อออกไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ณ ทะเลจันท์และทะเลแหวก ความหวังเล็กๆในใจคือ การได้เห็นสันทรายขาวละเอียดทอดตัวกลางทะเล แต่ด้วยปริมาณน้ำที่มากในวันนี้อาจเป็นเพียงความฝัน เรือหางยาวลำน้อยค่อยๆ ลากแพของเรา ล่องลอยไปตามผืนน้ำ สายลมเย็นพัดโชยมาเบาๆพา ให้รู้สึกผ่อนคลายทันใดนั้นเอง ภาพที่รอคอยก็ปรากฏเบื้องหน้า ฝูงเหยี่ยวแดง นับสิบนับร้อยตัว บินวนเวียนอยู่ เหนือผืนน้ำอย่างสง่างาม ก่อนจะโฉบเฉี่ยวลงมาคว้าปลาที่ลอยอยู่ได้อย่างแม่นยำ ทุกการเคลื่อนไหวช่างน่าตื่นตาตื่นใจ ผมรีบคว้ากล้องคู่ใจ เก็บภาพความประทับใจเหล่านี้ไว้ให้ได้มากที่สุด แพของเราเคลื่อนที่ต่อไป จนมาถึงจุดที่คาดหวังว่าจะเป็นทะเลแหวก แม้วันนี้ผืนทรายขาวจะไม่ปรากฏให้เห็น แต่บริเวณนี้กลับมีเสน่ห์อีกแบบ เราสามารถลงไปเดินเล่นสัมผัสน้ำเย็นสบาย หรือจะเลือกพายเรือคายักชมทัศนียภาพโดยรอบก็เพลินไม่น้อย ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นจุดพักผ่อนสุดท้ายของวัน ให้เราได้ดื่มด่ำกับความเงียบสงบ และความสวยงามของท้องทะเล ก่อนที่จะเดินทางกลับไปอิ่มอร่อยกับอาหารทะเลสดใหม่ในยามค่ำคืน แม้ทะเลแหวกจะไม่ได้เผยโฉมให้เราได้ยลในวันนี้ แต่ประสบการณ์การชมเหยี่ยวแดงอย่างใกล้ชิด และการได้พักผ่อนในบรรยากาศสบายๆริมทะเล ก็เป็นความทรงจำที่แสนพิเศษและน่าประทับใจ ทำให้ทริปนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยความสุขและความอิ่มเอมใจ
โอ้โห ที่เก่าเวลาเดิมเลยเหรอ อะไร
เดี๋ยวคนอื่นจะเติมไง
อ๋อ ให้ ก็คือเอาให้เขาไปก็ได้ เอาคืนเข้าไปก็ได้ เออวันนี้เรา เพราะว่าเผื่อให้คนอื่นก็ได้ โอเค จัดไป โอ้โห มีที่ทุบปูด้วย
แต่ผมเห็นไอ้ติดอะไรของใคร มีแบบที่หนีบแบบ
เติมได้ตลอดเวลานะครับ นี่ดูอาหารบุฟเฟ่ต์ เย็นนี้ของเรา